มันก็บ่ได้ยิงปานใดเลยจ้ะ ยังอีคืออิหยัง
บ่ได้หื่นบ่ได้หื่นลูกบ่แม่นยึง
สี บ่ได้ฮืนเด้อจ้ะ
ยึงน่ะคือคนตดเหม็นแล้วนะยึง
พี่เพชร หยัง อีกเห็นงัวหน่อยวะจ้ะอ๋อ
หลีกทางให้งัว
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ๋ามือนี่น้องอุ๋มอิ๋มก็อยู่เทิงไฮเด้อจ้าคุณผู้ชมพอดีว่าน้องอุ๋มอิ๋มนี่พากันมาเลี้ยงควายกับเลี้ยงงัวเด้อจ้า
แม่นจ้า
ควายก็สิอยู่ฝากทางพูนเด้อจ้าคุณผู้ชมแล้วงัวก็สิอยู่ด้านหลังเฮาเด้อจ้าแม่นแล้วจ้าคุณผู้ชมอยู่เทิงไฮนี่บรรยากาศดีอีหลีเด้อจ้าคุณผู้ชมแต่ฮ้อนเด้อจ้า
ด้านหลังเด้อจ้า แต่
<laughs> บรรยากาศดีแต่ฮ้อนเด้อจ้าบ่ฮู้หมายความว่าอีหยังจ้าก็คือมันฮ้อนนั่นแหละจ้าถึงบรรยากาศดีนำจ้า
แม่นแล้วจ้า
<laughs> ต่อเลยเด้อจ้าบรรยากาศดีแบบนี้น้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็มีแนวแซ่บๆที่สิมากินอังคุณผู้ชมอีกแล้วเด้อจ้าเพราะว่าหิวไหมจ้าแม่นจ้า
นี่จ้านั่นก็คือ
นั่นก็คือ นี่เลยจ้าตำบักหุ่งเฮิมฝีมือน้องอิ๋มจ้า
หอมจ้า
ติดแต่แซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชม เทใส่เลยเด้อจ้า ต่อไปเฮากะสิห้อยนี่เลยจ้าผักสตออีสานเด้อจ้าหรือว่าผักเกษตรนั่นเองจ้าแม่นจ้าโรยเลยจ้า
ผักกระเฉด
โอ้ ว้าวแล้วเฮากะสิมี
ว้าว
นี่เลยจ้าแลดิดแล้วก็ บักแตงเด้อจ้าแล้วก็ไก่แล้วก็ลูกชิ้นเด้อจ้าคุณผู้ชม
แล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ แม่นจ้า
ว้าวกะสั่นเอาเป็นว่าน้องอุ๋มอิ๋มสิมา
ขอ
ราดน้ำจิ้มก่อนเด้อจ้า
แม่นจ้ะ
กัดหูใหญ่ๆเลยจ้า แล้วจ้ะ บีบเลยจ้ะบีบใส่ราดเลยจ้ะน้ำจิ้มแซ่บอีหลีเด้อจ้ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจ้ะขอบอกได้เลยเด้อจ้ะว่าตำบักหุ่งเฮิมนี่แซ่บอีหลีจ้า
แม่นจ้า
ว้า
เฮาก็สิมีข้าวเหนียวร้อนๆกินนำเด้อจ้ะ
ว แม่นแล้วจ้ะอยู่เทิงไฮนี่ก็ต้องมีแมงวันนำแม่นบ่จ้ะเฮาก็ต้องไล่แมงวันนำเด้อจ้า
แม่นจ้า
ก็สั่นเอาเป็นว่า เฮาก็สิมาซิ
กินเลยจ้ะ
ม
น้องอุ้มก็สิซิมส่วนของตำบักหุ่งก่อนเด้อจ้ะ
น้องอิมก็คือกันจ้ะแต่ว่า หน่อยๆแล้วกันนะจ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชมจิ้มน้ำก่อนจ้ะ
เฮียจ้ะ
แซ่บอีหลีจ้าอุ๊ย เป็นยังไงคะอิ๋ม นี่จ้ะปักแตงด้วยจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อจ้า
ข้างล่างก็สิเป็นเสียงน้องอัมมี่กับหมู่เล่นเล่นน้ำกันเด้อจ้าคุณผู้ชม
กำลังเล่นเตะบอลอยู่เด้อจ้าก็สิเสียงดังนิดนึงเด้อจ้าบ่นิดนึงดอกจ้า
แม่นจ้ะ แห้งอีหลีเลยจ้ะ อันนี้
นี่จ้า
นี่จ้ะไก่ของเรา ธรรมชาตินะจ้ะ ยั่วจ้ะ แซ่บคักเด้อจ้ะ ผักแลดิดเด้อจ้ะ น้องอุ๋มอิ๋มสิลองซิมเบิ่งเด้อจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด แซ่บจ้ะ แซ่บคักเด้อจ้ะคุณผู้ชมรสชาตินัวอีหลีเด้อจ้ะ มันก็บ่ได้ยืงปานใดเด้อจ้ะ ยืงอีคืออิหยัง
บ่ได้เฮือนบ่ได้เฮือนลูกว่าแม่นยึง
สิ บ่ได้หืนเด้อจ้ะ
ยึงน่ะคือคนตดเหม็นแล้วนั่นยึง
พี่เพชร พี่เพชรถือช้อนทานแล้วนั่นจ้ะ
คิดรอไปวะ ไม่ได้ตั้งใจว่าสิเข้ากล้องเลยนี่
รอแล้วจ้ะพี่เพชรเยี่ยมแล้วจ้ะ
งงมันแหม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ บ่ได้ว่าสิเข้ากล้องแต่จับซ้อนแล้วแม่ลูกพี่เพชรนั่งต่ำๆเลยค่ะบ่เห็นหัวเลยเห็นแต่คอ
พี่เพชรหัวขาด
กินน้ำเนี้ย แซ่บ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  เพีย
แซ่บแทบเลยจ้ะพี่เพชรก็คือตากล้องเฮามีความอดทนสูงนะจ้ะ อยากกินปานใดก็บ่เข้ามาจักเที่ยเด้อจ้ะ
แม่แล้วจ้ะเพราะว่ายังฮู้บ่จ้ะ
เพราะว่าอยากอายจ้ะ
ป๊า สุดยอดเลย อุ้ยคำโตๆอ๋อ
คำโตๆค่ะพี่เพชร
เบิ่งแต่คำเขาไปเฮ็ดก็รู้จักแล้วว่าหิวข้าว
พี่เพชร หยังอีกเห็นงัวหน่อยว่าจ้ะอ๋อ
ว่า
ตอนนี้จ้าเห็นงัวหน่อยว่าจ้าสองตัวนั่นจ้า
เอาให้พี่เพชรล่าให้น้องนะลูก
อีหยังก่อนหึ
ล่าจ้ะ
สำหรับพี่ๆคนใดที่อยากกินคือน้องจังน้องอุ๋มอิ๋มกับพี่เพชรก็สามารถเฮ็ดกินได้ อันนี้ก็เป็นบักฮุ่งเฮิมนะจ้ะตำบักฮุ่งเฮิมแล้วก็ทอด
สามารถไปซื้อได้
แม่นจ้ะ
คือว่าตอนนี้เฮากับสิฟ้าวลาได้จ้ะเพราะว่าอีแม่อยากกินน้ำสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแน่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้าแม่แล้วจ้ามื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า <laughs> กะซันสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
กินธรรมจ้าอีแม่สามกล่องยังบ่ปิดมาจ้าว้า